โอเคครับ กลับมาเจอกันในตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ หลังจากตอนที่แล้วนะครับ เราที่เราตกแต่งตกแต่งฉากนะครับ ตกแต่งฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การตกแต่งก็ฟรีสไตล์ได้เลยนะครับ ส่วนของผมก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ ในตอนที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เราจะมาใส่เสียงกันนะครับ อย่างเช่นเสียงการเก็บเหรียญ เสียงการโจมตี แล้วก็เสียง background นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาลองทำแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนเสียงตัวอื่นก็ถ้าทำตรงนี้ได้ ตรงอื่นก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผม อ่ะ อย่างเช่นเสียงโจมตีก็จะเป็นเสียงฟันแบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้ อ่า เอาใส่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเสียง background อ่า เรามา เรามาเริ่มที่เสียง background ก่อนนะครับเริ่มที่เสียง background ก่อนนะครับ ซึ่งพวกไฟล์เสียงต่างๆ สามารถโหลดได้ที่ของผมที่ผมเตรียมไว้ให้ หรือใครอยากโหลดเสียงอื่นก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลยเลยนะครับ เสียงจากอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือเว็บไซต์เว็บไซต์นี้ก็ได้ ผมแนะนำเพราะว่าผมก็ใช้ประจำนะครับ เป็นเสียงฟรีนะครับ สามารถโหลดได้เลยนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มา ก่อนอื่นให้ไปดูที่บทที่ สิบเอ็ด ตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมจะเอาอ่าสคริปต์ที่มีอัปเดตอยู่ สอง ตัวนะครับ ซึ่งเป็นสคริปต์ของ Coin นะครับ แล้วก็สคริปต์ของ Player Shooting นะครับ ไม่ เราไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ เราจะอัปเดตจากอันเดิมนะครับ แล้วก็มีเสียงที่ผมเตรียมไว้ให้ จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มใส่เสียง background กันก่อนนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้นำเสียงที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ เอามาไว้ในโฟลเดอร์นี้ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า sound อ่า โฟลเดอร์ จากนั้นลากเสียงลงมาใส่ก็จะเป็น จะมีเสียง background เสียงเหรียญ เสียง die เสียงลิน เสียงซอสวอตนะครับ หรือเสียงฟันนั่นเองนะครับ อ่า เสียง background นะครับ ตรงนี้ บี จี เอ็ม ตรงนี้ให้เราเพิ่มตรงนี้มานะครับ create empty empty นะครับ เข้ามาปุ๊บ เราตั้งชื่อว่า บี จี เอ็ม นะครับ แล้วมา add component พิมพ์หา audio sound นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ปึ้ง แล้วให้เพื่อนๆติ๊กแบบนี้ ถ้าเป็น background นะครับ ให้ติ๊กเป็น loop แล้วก็ play away เมื่อ play away เนี่ยก็คือเริ่ม มันก็จะเริ่มเลยนะครับ แล้ว loop ก็มันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วลาก บี จี เอ็ม หรือเสียง background เสียงดนตรี background ลากมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ตุ่ม อย่างนี้ โอเค อันนี้คือเสียง background ก่อนนะครับ แล้วกดเริ่มเลย อ่าสังเกตว่า มีเสียง background ขึ้นมาแล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเสียง background ที่ทำแบบง่ายๆนะครับ โอเค นี่ก็เป็นเสียง background ที่ทำแบบง่ายๆนะครับ ก็สามารถปรับเพิ่มลดระดับได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ นี่โดยมาที่ บี จี เอ็ม นะครับ ตรงนี้ volume ถ้ามันเสียงดังเกินไปเราก็ลากมันลงมาอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะไปใส่เสียง การโจมตีแบบเมื่อกี้นะครับ ที่เราได้ใส่ไปไปแล้วนะครับ เสียงการโจมตีนะครับ อันดับแรกเลยให้เรามาอัปเดตที่สคริปต์ของเรานะครับ โดยไปที่ตรงนี้ Player Shooting ที่ผมอัปเดตมาให้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ Copy มาทั้งหมดเลยนะครับ Copy มาทั้งหมด แล้วก็ กลับมาวางที่ โฟลเดอร์สคริปต์ คลิกไปที่ Player Setting แล้วเอาอันที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ครับ มาวางไว้ นะครับปุ๊บ พอวางไว้เสร็จแล้วก็กด Save Control S แล้วกลับมาดูที่ Player เรานะครับ ไปดูที่ Script Player Shooting มันจะมีตรงนี้เข้ามาช่อง Attack Sound เข้ามานะครับ ให้เราไปลาก ไปลาก ไปลาก Sound อ่า ไปลากเสียงที่ผมเตรียมมาให้นะครับ เสียง Sword นะครับ ลากเข้ามาไว้ในช่องนี้นะครับ ลากแบบนี้ ปึ้ง เข้ามาวางไว้ แล้วเพิ่มตรงนี้ อ่า หรือไม่ต้องเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติเอาตรงนี้ออกล่ะ โอเค สมมุติเอาออกนะ ดูว่ามันจะเล่นได้ไหม ว่ามันจะมีเสียงไหม ไม่มีเสียงนะครับ เราต้องเพิ่มตรงนี้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ไปที่ตรง Player นะครับ พิมพ์ คำว่า Audio Sound นะครับ ปึ้ง แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ ติ๊ก Play Away ออกนะครับ เหมือน แล้วลากตรงนี้มา Sword เข้ามาใส่ใน Audio Resource นะครับ ปึ้ง กดเล่นดู อ่า เห็นไหม มาแล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับ เสียงคอยก็เหมือนกันนะครับ ไปที่ เมื่อกี้จะสังเกตว่ามันจะมีเสียงคอยอยู่นะครับ แต่มันเสียงเบานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เสียงคอย ให้เรามาที่คอยตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นคอยของเรา ให้เราเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ audio audio sound นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวเสียงคอยเข้ามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ติ๊ก play away ออกนะครับ อ่า มานี้ แล้วก็ไปที่สคริปต์ตัวที่ชื่อคอยนะครับ แล้วก็ไปเอา เอาสคริปต์ตัวที่อัปเดตนะครับ ตัวที่ผมอัปเดตให้เข้ามาใส่ไว้ในตรงนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl S มันก็จะมีช่องตรงนี้ให้เรา ก็จะมีช่องตรงนี้ขึ้นมาให้เราไว้ใส่เสียงนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมใส่ตรงนี้ด้วย audio ตรงนี้ audio sound นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่เสียง ก็ตรงอื่นก็เหมือนกันนะครับ การตาย แล้วก็ก็ทำเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีแค่แก้สคริปต์นิดหน่อยนะครับ โอเคสำหรับตอนที่ สิบเอ็ด ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนหน้าผมจะพาไปดูว่าสคริปต์ต่างๆ โค้ดต่างๆ ซึ่งเราไม่มีความรู้เรื่องโค้ดเลย เราก็สามารถทำเกมได้หาโค้ดต่างๆได้ง่ายๆ แบบง่ายนิดเดียวเลยนะครับ โอเค ตอนหน้าจะเป็นเรื่องของกับเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่ช่วยเราสร้างเกมนะครับ ซึ่งตอนทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่หนึ่งมายันถึงตอนที่สิบนี้ ใช้ เอ ไอ ช่วยเกือบทุกคลิปเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับตอนนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เจอกันตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ